อัฮยานาบะดะมาอามาตานาวะอิลัยฮินนุชูร แม่ต้องเป็น director พี่น้อง แม่ต้องอบรมแม่ฟังศาสนาพี่น้องเอาศาสนาเนี่ยไปสอนลูกไปอบรมลูกพี่น้อง แล้วก็ตอนจะไปโรงเรียนเช้าๆก็เหมือนกันพี่น้อง เอาสตังค์ให้ลูกเรียกลูกมากอด เรียกลูกชายลูกสาวมากอดพี่น้องไม่ใช่กอดอย่างเดียวต้องอ่านดุอาให้ลูกด้วยอ่านดุอาบทไหนครับ อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะ อัลลอฮุมะอินนีอาอูอัลลอฮุมะอินนี อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามาติมินชัรริมาคอลักนี่ไล่ชัยฏอนนะ ไล่ผีไล่ชัยฏอนไล่ยินพี่น้อง บิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุมฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมาวะฮุวัสซามีอุลอาลีมอ่านดุอาครับ ขอดุอาเอาขอภาษาอาหรับไม่ได้ขอภาษาไทยพี่น้อง เรียกลูกมากอดขอดุอา ที่บ้านมีอยู่3คนใช่ใครบ้างมีพ่อมีแม่แล้วก็มีสามีแล้วมีภรรยาแล้วก็มีหลานหลานจะไปโรงเรียนแม่เรียกมากอดก่อน พ่อมากอดก่อนแล้วขอดุอาไปหาโต๊ะโต๊ะกอดแล้วขอดุอาไปหาโต๊ะย่อโต๊ะย่อเรียกมากอดแล้วขอดุอานี่ไงพี่น้องครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่าให้ลูกหลานติดยาเสพติด พี่น้องใครที่เลี้ยงลูกไม่ให้ติดยาเสพติดครอบครัวนี้ต้องมีรางวัลให้อัลฮัมดุลิลลาห์ อิหม่ามต้องประกาศครอบครัวใดที่ลูกไม่ติดยาเสพติดมารับรางวัล จากมัสยิด ให้เลยคนละหมื่นสองหมื่นก็ให้ไปพี่น้องเลี้ยงลูกดีมาก ครอบครัวใดที่ลูกท่องจำอัลกุรอาน10 ยุซมารับรางวัลจากอิหม่ามนี่ ครอบครัวใดที่ลูกนมาซไม่ขาดมาเอารางวัลจากมัสยิดพี่น้องเราต้องส่งเสริมกันให้กำลังใจกันแบบนี้เพราะว่าวันนี้ เอาใครเป็นตัวอย่างไม่ได้เลยนะครับพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับ นมาซสำหรับลูกผู้ชายพี่น้อง ต้องไล่มามัสยิดให้หมดนะ แต่นี้พอมาถึงมัสยิดแล้วนะอย่าปล่อยที่มัสยิดนะ อย่าปล่อยอย่าปล่อยพี่น้องนอกจากจะมีคนดูแลมีคนคลุม เอาให้ลูกหลานท่องดุอาที่มัสยิดมีผู้รับผิดชอบหนึ่งคนดูแลได้ไหมสัก45 นาทีก่อนนมาซอิชาใช่ไหมท่องบทดุอาต่างๆมีหลักสูตรพี่น้อง ทำหลักสูตรขึ้นมาเป็นดุอา ดูอาพี่น้องที่ท่านนบีสอนนะมีเป็นร้อย ดูอาขึ้นรถดูอาลงจากรถดูอาเข้าบ้านดูอาเข้าส้วม พี่น้องดูอาออกจากห้องน้ำอัลลอฮ์ดูอาเต็มไปหมดครับพี่น้องทั้งหลายฉะนั้นเราฝึกให้ลูกหลานเราได้อ่านดูอาพี่น้องครับที่มัสยิด แล้วก็แม่พี่น้องทั้งหลายอย่าปล่อยลูกนะพี่น้องนะ พอตอนเย็นๆเนี่ยถ้าไม่ส่งมามัสยิดให้ลูกอยู่บ้านพี่น้องเพราะนบีสั่งอย่างนี้ เมื่อตะวันตกดินให้พาลูกเข้าบ้าน ส่วนชัยฏอนจะออกจากที่อยู่อาศัยของมันแต่มุมินผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์จะเข้าบ้านนะครับพี่น้องฉะนั้นเราก็เอาลูกเข้าบ้านให้หมดพี่น้อง พวกเราเนี่ยพี่น้องที่เป็นอบต.อบจ.เนี่ยสคสขเนี่ยพี่น้อง ส่งเสริมการกีฬาเด็กติดยาเสพติดก็เพราะอย่างนี้ก็เยอะพี่น้องตอนอยู่บ้านน่ะไม่ติดพอมาเล่นกีฬาเรียบร้อยเลยครับพี่น้องทั้งหลายเพราะฉะนั้นนบีบอกว่า ให้ลูกหลานนมาดให้ติด ฝึกลูกให้นมาดอายุเท่าไหร่พี่น้องเท่าไหร่เท่าไหร่ กี่ขวบ 7 years 7 ขวบพี่น้อง ซาบอาซินีน ไม่ใช่15สมัยก่อนเนี่ยเราได้ยินว่าต้องให้บังคับให้ลูกนมาดเมื่ออากินบาเล็กเท่าไหร่15โอ้โหพอ15แล้วพี่น้องเอ้ยไม่เข้าสู่เราแล้วไปแล้วฉะนั้น7 ขวบที่นบีสอน มูรูเอาลาดกุมบิศอละ จงบังคับจงสั่งใช้ให้ลูกหลานของท่านนมาดเมื่ออายุได้7 ขวบพี่น้อง วะดริบูฮุมแล้วก็ให้ลงโทษให้เฆี่ยนยกสูงสูงตีเบาๆลูกเราพี่น้องไม่ใช่ตีให้มันตายตีให้มัน คู อ้าวทำไมนมาตีนะตีเบาๆอายุ10 ขวบพี่น้อง พี่น้องครับอย่าลืมผมขอ ฝากดุอาให้ท่านผู้ปกครองทั้งหลายที่มีลูกมีหลานวันนี้มีดุอาอยู่ต้นหนึ่งอยู่ในคัมภีร์กุรอานนะครับ พี่น้อง ท่องให้จำนะร็อบบานาฮับลานา มินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรรอตะอายุน วะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามา ต้องท่องบทนี้ แปลว่าอะไรครับ ร็อบบานาโอ้พระผู้อภิบาลของเราฮับลานาโปรดประทานให้กับเรา มินอัซวาจินาภรรยาของเรา มีกี่คนล่ะภรรยาบางคนมีคนเดียวก็เอาคนเดียวนี่แหละ นะครับ วะซุริยาตินาแล้วก็ลูกลูกหลานหลานของเรา เห็นไหมขอดุอาให้อัลลอฮ์ประทานภรรยาของเราและลูกของเราและหลานของเรากุรรอตะอายุนมองแล้วเป็นที่ชื่นตาชื่นใจ เนี่ยเป็นความหมายที่คลุมหมดเลยนะครับพี่น้องเพราะอัลลอฮ์สอนให้ขอดุอานี้ ขอวันละกี่ครั้งวันละ100ไหวเปล่าโอ้โห100ขอเถอะ100ก็ขอพี่น้อง ขับรถขอได้ไหมได้กวาดบ้านขอได้ไหมได้กำลังหุงข้าวขอได้ไหมได้ ก็ด่าผัวได้นี่พี่น้องทำไมไม่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ไม่ได้ได้หมดนะร็อบบานาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอายุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามาโอ้อัลลอฮ์โปรดทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยเป็นอิหม่ามไม่ใช่อิหม่ามสุเรานะทะเลาะกันไม่จบ ที่อิหม่ามในสนามฟุตบอลนี่พี่น้อง พอได้เวลา ได้ยินเสียงอาจารย์ที่มัสยิดเล่นฟุตบอลตอนเย็นเอ้ยนมาด ลูกเราอู้ไม่เป็นอิหม่ามอยู่กลางสนามอ่ะเราต้องการอิหม่ามประเภทนี้ อิหม่ามสู้เราไม่ต้องไปแข่งไปน้อง คนจนๆไม่มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วคนรวยอย่างเดียว งั้นหรือเปล่า <laughs> หากเป็นมาเจออิหม่าม รับผิดชอบเยอะพี่น้องเป็นอิหม่ามเนี่ยที่โรงเรียนเป็นอิหม่ามที่อะไรนะที่ชมรมเป็นอิหม่ามที่สนามฟุตบอล เป็นอิหม่ามเมื่อตอนไปเปิดฝึกอบรมเป็นอิหม่ามอย่างนี้พี่น้องคอยนำคนเอ้ยอย่าทำบาปเอ้ยอย่าสูบบุหรี่เอ้ยอย่าทำซินาเอ้ยมานามาดเนี่ยอิหม่ามประเภทนี้เราต้องการใช่ไหม พี่น้องครับร็อบบานาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุริยาตินากุรเราะตะอายุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามาผู้หญิงก็ขอได้ได้ผู้ชายก็ขอได้ขอได้หมดเลยนะครับพี่น้องขอให้ลูกของเราพี่น้องและภรรยาของเราและสามีของเราให้เป็นคนที่เข้าใจศาสนา พี่น้องผมขออธิบายนิดเดียวว่าเข้าใจศาสนากับรู้ศาสนาเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันต้องเข้าใจศาสนาพี่น้อง นะครับคำว่าอิสลามเนี่ยมาจากอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบี ส่วนมัซฮับเนี่ยมันเป็นแนวคิดเท่านั้นเองเป็นทัศนะ ของผู้รู้บางฮานาฟีชาฟีอีฮัมบาลีมาลิกีพี่น้องเป็นทัศนะ ท่านพูดบอกว่าอิซาซอฮัลหะดีษฟะฮุวะมัซฮะบีถ้าหากท่านเรียนหนังสือของฉัน ผมเรียนหนังสือของอิหม่ามชาฟีอีกิตาบุลอุมผมเรียนหมดแล้ว หนังสือฮิดายะห์ของอิหม่ามฮานาฟีผมเรียนหมดพี่น้อง ทุกคนเขาอธิบายอย่างนี้ถ้าหากว่าไปเจอหะดีษ ที่มาจากท่านนบีถูกต้องให้ทิ้งของฉันและยึด ของท่านนบีทุกอิหม่ามพูดเหมือนกันหมดเลย วันนี้มีคนโทรศัพท์มาหาผมหลายคน ถามอาจารย์มุสตอฟาถามจริงๆมัซฮับเนี่ยยึดไม่ได้ก็บอกยึดได้ไม่มีปัญหาแต่ต้องยึดให้ตรงกับท่านนบีสอน แต่หากคุณยังไม่รู้จักสุนนะท่านนบีก็ยึดไปก่อน ถ้าเรียนไปเรียนไปรู้ว่าโอ้ เนี่ยทัศนะของอิหม่ามชาฟีอีน่ะกอดอกนะกอดยังไงพี่น้องครับกอดข้างบน เอาวันนี้คนได้ยึดบัตรชาฟีอีกอดที่ท้อง มันไม่ใช่นะพี่น้องที่ถูกก็ต้องขึ้นมาข้างบนเนี่ยนี่ทัศนะของอิหม่ามชาฟีอีเพราะยึดสุนนะของท่านนบีเป็นแบบวันนี้เราเอาประเพณีปฏิบัติพี่น้อง พอเอาสุนนะนบีมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะตัวยอทำมาอย่างนี้แชร์ทำมาอย่างนี้ ตัวอิหม่ามทำมาอย่างนี้ถ้าใครมาสอนอย่างนี้โอ้ สาวว่ามันเรื่องใหญ่ไปเลยพี่น้องไม่ใช่พี่น้องครับอิซาซอฮัลหะดีษฟะฮุวะมัซฮะบีทุกอิหม่ามสอนเหมือนกันหมดเลยว่าถ้าหากท่านไปพบหะดีษจากอิหม่ามบุคอรีจากอิหม่ามมุสลิมสองเล่มเนี่ยยิ่งใหญ่มากพี่น้องพอศึกษาแล้วพี่น้องเป็นความรู้ที่สะอาดบริสุทธิ์ยึดปฏิบัติ อัลลอฮ์พอใจและเป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับเขาให้ผมพูดถึง2 ทุ่ม ก็ต้องขอลาท่านพี่น้องเพียงแค่นี้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้งานคืนนี้คนเยอะนี่พี่น้องครับ คนกินอาหารกับคนฟังศาสนาพอๆกันนะ พอกันไหม พอกัน เราไม่ว่ากันนะอันนู้นอาหารท้องอันนี้อาหาร ใจนี่อาหารใจ อาหารใจพี่น้องประคองให้ดีเถอะทำให้บ้านมีบารักัต มีอาหารท้องอย่างเดียวแต่อาหารใจไม่มี <laughs> เป็นยังไง มันก็ไม่ต่างอะไรกับแพะ <laughs> พูดแรงไปแล้วเดี๋ยวลงไม่ได้ <laughs> พี่น้องเอาอย่างนี้มีทั้งศาสนา แล้วก็มีทั้ง เงินนะครับริสกีของอัลลอฮ์มีทั้งสองอย่างพี่น้องครับก่อนจะจบขอฝากท่านพี่น้องมีซะกาต ต้องจ่าย มีเงินอย่าฝากธนาคารกินดอกเบี้ยฮาราม มีซะกาตต้องอะไรนะต้องจ่าย มีคนโทรศัพท์มาหาผมเยอะหลังจากฟังทีวีพี่น้องเข้าใจศาสนาน่ะ อัลลอฮ์พี่น้องมุสลิมาเนี่ยเข้าใจศาสนาแล้วผู้นี้ดีหมดเพราะอะไรพี่น้องอยากจะจ่ายซะกาตบางคนร้องไห้10 ปีไม่เคยจ่ายซะกาต ทำไงอ่ะหนูจะทำยังไง หนูไม่ได้นมาซมา10 ปีหนูจะทำยังไงก็ดอไหวไหมว่าทำไหวก็ทำไปไม่ทำก็ตายไป พี่น้องครับ พอฟังศาสนาเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงถามว่าดีไหมดีมากพี่น้องทั้งหลายฉะนั้นพี่น้องครับให้ฟังศาสนาเยอะๆแล้วก็พอฟังศาสนาแล้วอัลลอฮ์จะเปิดใจพอเปิดใจพี่น้องครับอัลลอฮ์ทีนี้สู้ตายพี่น้องลูกไม่นมาซฉันไม่ยอมสามีไม่นมาซเลิก ผมอย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อน รอไปสักปี2 ปี ผู้หญิงมุสลิมาหลายคนโทรศัพท์มาขอเลิกกับผัวพี่น้องสาวโรคทำไม เมื่อก่อนน่ะพี่นมาซหนูไม่นมาซพอหนูนมาซพี่ไม่นมาซ อิหม่ามที่บี้ที่บ้านมีอย่างนี้ป่ะไม่มีใช่ไหมมีเฉพาะที่ของเคล็ดอย่างเดียว เอาละครับพี่น้องขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์